สวัสดีครับผมทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำแกงฟักทองใส่หมูครับวันนี้เป็นแกงกะทินะครับหอมอร่อยทำง่ายเดี๋ยวเริ่มเลยครับอันดับแรกนะครับใส่หัวกะทิลงไปได้เลยครับวันนี้ใช้หัวกะทิเป็นกะทิกล่องนะครับจากนั้นตั้งรอจนเริ่มเดือดก่อนครับพอเดือดเรียบร้อยแบบนี้ก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยครับจากนั้นก็ตามด้วยกะปิครับ แต่ถ้าใครโขลกพริกแกงแล้วใส่กะปิไปแล้วไม่ต้องใส่กะปิเพิ่มแล้วนะครับแต่แอดมินโขลกพริกแกงใส่ตู้เย็นเอาไว้เวลาจะใช้ก็เลยใส่กะปิลงไปทีหลังครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแฉะง่ายครับ จากนั้นผัดต่อรอจนพริกแกงละลายแบบนี้ครับแล้วก็เคี่ยวต่อจนพริกแกงงวดแตกมันตามชอบได้เลยครับใครชอบแตกมันมากๆก็เคี่ยวนานๆนะครับใครชอบแตกมันน้อยๆก็ไม่ต้องเคี่ยวนานเอาแค่งวดมีกลิ่นหอมก็พอครับหลังจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับแล้วก็น้ำปลาครับผม ผงปรุงรสหมูครับผัดรอจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายดีเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เร่งไฟแรงได้เลยครับเราจะใส่เนื้อสัตว์แล้วครับ ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับวันนี้ใช้เป็นสะโพกหมูนะครับเอาที่แบบมีมันนิดๆนะครับจะได้หอมเวลาที่เรามาผัดมาทำแกงครับจากนั้นผัดต่อรอจนหมูเริ่มสุกครับ พอหมูเริ่มสุกดีเรียบร้อยแล้วก็โรยใบมะกรูดนะครับตรงนี้จะเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็สามารถดับคาวเนื้อหมูได้อีกนะครับใช้กับเนื้อสัตว์อื่นๆได้ด้วยนะครับวิธีนี้นะครับผัดต่อสักครู่ครับจนแห้งงวดแบบนี้ดีเลยนะครับคุมไฟดีๆอย่าให้ไหม้นะครับ ใส่หางกะทิลงไปได้เลยครับ อัตราส่วนขึ้นให้เรียบร้อยในวิดีโอนะครับเพื่อนๆสามารถดูแล้วก็ทำตามไปเลยครับ จากนั้นเร่งไฟแรงเลยครับเราจะทำให้น้ำแกงเดือดครับพอน้ำแกงเดือดขึ้นมาเรียบร้อยแบบนี้หน้าตาจะได้แบบนี้เนื้อหมูสุกแล้วอย่าเคี่ยวนานเกินเดี๋ยวเนื้อหมูจะแข็งไม่น่าทานครับนี่นะครับพอสุกแล้วเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ฟักทองลงไปฟักทองอย่าลืมหั่นเอาไส้ออกเอาเปลือกออกให้เรียบร้อยนะครับล้างทำความสะอาดเอาไว้ฟักทองวันนี้แอดมินได้มาไม่แก่มากนะครับฉะนั้นเราจะไม่เคี่ยวนานเดี๋ยวมันจะเละเกินไปครับ พอใส่ฟักทองลงไปเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไฟสักครู่หนึ่งรอจนฟักทองสุกครับ นี่นะครับพอฟักทองสุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าเขียวพริกชี้ฟ้าแดงครับผมแล้วก็ใบโหระพาลงไปได้เลยครับ จากนั้นตั้งไฟรอจนกว่าพริกและใบโหระพาที่เราใส่ไปในขั้นตอนสุดท้ายสุกดีครับแกงกะทิจะได้ไม่บูดง่ายแนะนำว่าทำให้สุกชัวร์ๆเลยนะครับแกงกะทิเนี่ยจะได้ไม่บูดง่ายแล้วเก็บไปกินมื้อถัดไปได้ครับอัตราส่วนแอดมินขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วใครอยากให้แอดมินทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้ต้องขอบคุณมากที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ